I'm walking alone, the streets are empty. The only thing.
ให้โชว์เสียงสักหน่อยได้ไหมคันนี้
ได้โชว์ได้ทั้งสองคันเลย
อ่ะสตาร์ท สตาร์ทโชว์เสียงหน่อยครับจะฟังเสียงคันนี้วันนั้นมา วันนั้นมาเนี่ยคันนี้ยังทำอยู่เนาะ ยังยังไม่ได้สตาร์ทนะครับวันนี้ได้เวลาแล้วฟังเสียงกันหน่อยสิ สี่ เอช เค ฟังเสียงคันนี้ก่อนเลย รถหล่อรถหล่อ ดูระบบล้อซะก่อน โอ้ ท่อสองทางเหรอ
ข้อสองค่ะ
โอ้ เสียงทำไมมันแสบจัง โอ้ อ๋อขนาดนี้เลยนะเอาไหมเอาไหม ไหนสักสักทีดิ ให้ตายเถอะ เออ โอ้โห สาบานนะว่าสี่สูบ เสียงอย่างเออ อย่างดีเลยอ่ะเสียง โคตรแสบเลย เดี๋ยวไปดูฝั่งนั้นกันเทอร์โบ ดูฝั่งเทอร์โบกันต้องมุดไปนะ รถจอดติดทุกทางเลยอ่ะ โอ้โห แม่ วันนั้นเรา เรามาเพิ่งจะประกอบไม่ใช่เหรอ เพิ่งจะเริ่มทำได้เท่าไหร่คันนี้
ยังไม่ได้ลองเลยยังไม่ได้จูนช่างยังไม่ได้ขึ้นมา
อ๋อต้องรอจูนอีก
ต้องลองจูนใหม่
จูนกล่องจูนกล่องอีก
เพราะตอนนั้นมันเทอร์โบมันเดิมมันเล็กแล้ว
อ๋อเทอร์โบเดิมมันเล็กตอนนี้เทอร์โบใหญ่ต้องจูน
เทอร์โบใหญ่ยังไม่ได้จูน
อ๋อ อันนี้ก็ทำมันนั้นเหมือนกันใช่ไหม ใส่กรองกี่ชั้นเนี่ย
ชั้นเดียวล็อกเก้
กรองล็อกกี้ชั้นเดียว ดูว่าม้วนสวยมากเลย ม้วนหนีขึ้นมา สุดไปเลย อ่าดับเครื่องได้เลยเสียงเพราะมาก ถ้อยเสียสองทาง
พี่ต้องแท็บไปฟังรถพี่บ้าง
โอ้ อ่านี่แหละ
ไปฟังรถพี่บ้าง
ฟังทั้งสองคันรถพี่กับน้อง
อันนี้รถน้อง
อ่ะ
รถพี่มันตัดเดี๋ยวรถกระบะเลย
โอ้มันเบิ้ลตัดเลยเหรอ อ๋อเดี๋ยวเราไปดูรถ รถคันนี้รถคันเป็นพี่ เดี๋ยวเรามาฟัง
เบนซ์ติดเครื่องอันนี้รถพี่ อันนี้น้องอันนี้บอยอันนู้นเบนซ์
มาฟังคันเป็นพี่บ้าง เสียงรถสี่สูบนั่นนี่ โอ้โห โอ้โห เชื่อร้อยหกเชื่อเลยแหละ
เชื่อเลย
เสียงนี่แบบ โหดจัดอะ เสียงอย่างขาด โอ้สุดๆครับสุดๆไปเลย เห็นอย่างนี้นะ โอ้โห
สุดยอดคันนี้
โอ้
ทำไปไม่ได้แข่งกับใครเลยสองคนพี่น้องแข่งกันเอง
โอ้โหฟ้าเสียงมันมันเหมือนกับหกสูบเลยเนาะ
พูดถึงเนี่ยคันนี้ไม่น่าสมบูรณ์กับสมบูรณ์นะ
เออ
คันนี้จริงๆแล้วคันนี้ไม่น่าสมบูรณ์นะคันนี้จะวิ่งดีกว่าน่าจะเป็นคันนู้น
เออ
เพราะคันนู้นเป็นกล้องรุ่นใหม่ตัวใหม่กว่า แล้วเครื่องก็สองสิบสดกว่าไอ้คันนี้แค่เครื่องร้อยเจ็ดห้า
นะ นะ
แต่กับแบบ
เฮ้ยใช่เหรอ
จริงๆ
อันนี้เครื่อง
คันนี้ร้อยเจ็ดห้านะนี่เครื่องเดิมๆนะเป็นตาเป็นเป็นกระเป็นตะกแตนนะเป็นคอมมะเร็วตัวแรกเลยอะ
เขาเรียกรหัสเครื่องอะไร
สี่ เอช เค เหมือนกัน
ซี เอช เค ร้อยเจ็ดห้า
อ่าแต่เป็นกล้องรุ่นนี่ไงกล้องตีนกาไง เนี่ยกล้องตีนกาคือกล้องรุ่นเก่าถ้าไอ้คันน้ำเงินนั่นนะเป็นกล้องรุ่นใหม่แล้ว
อื ม
แต่คันนี้กับแบบดูดิเบิ้ลนี่ผิดกันเลย
โอ้โห เสียงคนละอย่างเลย
อ่าเบิ้ลนี่ผิดกันเลย
เสียงเหมือนคันของเสียเลยอะ
คันของผมอะ
คล้ายๆกันเลยอะเสียงมันจะขาดคล้ายๆงั้นเลยอะเสียงออกแสบๆนิดนึงแล้วก็
คล้ายๆอะ คนลั่นเลย
กล่องใช่ไหมติดกล่อง
ไม่มี remap ด้วย
ไม่มีกล่อง
remap อย่างเดียว
พอเนี่ยสองคนพี่น้องเหมือนกันเลย
ไม่มีไม่มีกล่องโปรสปีด
ตอนเนี้ย ไม่มี
โอ้โห
เนี่ยสองคันนี้ remap ล้วนๆเลย
โอ้โห
ไม่มีอะไรปนเลย
โหดเกินเสียงนะ
ถ้าตีสูบถ้าตีสูบบล็อกเดียวกันเครื่องบล็อกเดียวกันเกียร์บล็อกเดียวกันเจอกันได้เลย
เดี๋ยว ไปดูไปดูเทอร์โบหน่อยทำไมมันเสียงโหดจัดอย่างนี้ เทอร์โบเดียวกันไหม
เทอร์โบเทอร์โบเทอร์โบเหมือนกันแต่แตกต่างแค่ ใบหลัง
อ่า
อันนี้เป็นอันนี้เป็นโทเซ่สิบสองใบไอ้คันนู้นเป็นสิบใบ
อ๋อตัวนี้สิบสอง
ยอดใบเท่ากัน
อ๋อ
อันนี้สิบสองอันนี้จะแบบหัวหัวจะดีหน่อยแต่ท้ายนะตั้งคนแช่จริงมันจะสู้สิบใบไม่ได้ สิบใบท้ายจะเดินลึกกว่า
อันนั้นหอดนะ
ตัว
อ่าหอดยกเร่งดังวะ
ตัวนี้ตัวนี้ได้ออกใช่ไหม ได้ต้น
อันนี้แบบได้ได้ต้นต้นจะดีกว่าสิบสองใบนะ
แต่แต่แต่ปลายแพ้ตัวนั้น
ดิน ดินด่วนมาไหมดินด่วนไม่ได้มาค่ะ
อ่าแต่ท้ายอาจจะแพ้
โอ้นี่ไม่น่าเชื่อนะว่าเครื่องร้อยเจ็ดห้า โอ้โห
ซี เค ตัวแรกเลยเนี่ย
ตัวนั้นเครื่องสองร้อยสิบใช่ไหม
ตัวนี้เขาเอาชุดใส่ไฟชุดนี้ทิ้งกันนะ
โอ
เอากล้องห้นักชุดนี้ทิ้งกันแล้วเขาไปวายใส่กล้องรุ่นใหม่ของบอยอันนู้นนะ
แต่กล่องเก่าก็มาตรฐานกัน
อ่าเนี่ยกล้องเก่าเลย ซี เอชเค
โอ้โห
เลยกล้องคิดซีเลยไม่มีกล้องคันนี้ต้องตัดสติ๊กเกอร์แปะเลยโนกล้องพ่วง
ทำทำทำนานเท่าไหร่แล้วนี่
กี่เดือนแล้วหลายเดือนแล้วมั้ง
เอฟซีอุ่นขอบคุณค่ะ
หลายเดือน
สามสี่เดือนแล้ว
สามเดือนวิ่งตลอดเนาะ
อืม วิ่งตลอด
โอ้โห
วิ่งทุกวัน
วิ่งตลอด
เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูควันใหม่ดิสตาร์ทขอดูควันสักทีดิ ดูชอบชอบตรงที่มันเบิ้ล
เสียงมันแน่นเลย
อ่านั่นดีอ่ะ มีมีใครด่าหรือเปล่าทีนี้
ไม่มีไม่มีได้แค่ได้แค่สองคนพี่น้อง
โอ้ โอ้ตาเหลือกกันเลยทีเดียว เออ เฮ้ย ถ้าเอางี้ ลองเบิ้ลสมมติว่านะเราไปงาน meeting อ่ะ เราให้เขาถ่ายอ่ะยืนอยู่ข้างหลังเนี้ยแล้วเบิ้ลให้เขาฟัง เขาจะเชื่อไหมว่าสี่สูบเนี่ย
ถามว่าเชื่อไหมเหรอมันเขาไอเชื่อไอซีดูว่าเขาว่าเชื่อแต่ถ้าฟังเสียงแล้วหลับตาเขาคิดว่าเป็นปิกอัพ
เสียงมันเหมือนเลยเนาะ
อ่าเสียงเหมือนปิกอัพเลยเบิ้ลระเบิดรัวๆอย่างนี้เลย
ไม่ แต่ไม่แต่แต่แรงอัดแล้วก็เสียงสะท้านในหูเนี่ยเราจะบอกว่ามันเป็นหกสูบแล้วเนี่ย แรงดันมันดีมากเลยนะ
อืมก็ใกล้เคียงนะ
เหมือนรถเสียเอ็มเลยอะ เสียงนะเสียงเหมือนเหมือนคล้ายๆแต่มันมาช้ากว่านิดนึง มาช้ากว่า
คันเร่งขามเสีย
ห้าคันเร่งไม่ค่อยดีด้วย
เล็ก
ตั้งแต่ทำทีแรกเลยห้าคันเร่งยังไม่ได้ห้าค่าคันเร่งยังไม่ได้
ขาคันเร่งไฟฟ้านะ
เสียพี่นี่มันมันมันน่วงไงมันถ้าว่า ฝั่งนู้นก็จะไหวหน่อย
อืมมันหน่วงนิดนึงอ่ะมันต้องมันต้องดันรอบเอารอบอ่ะ
ไอ้คันนู้นก็อยากให้คันเร่งเบาไอ้นี่ก็อยากให้คันเร่งไว
เออ
ไอ้นุ่นไวเกิน
แลกกันไป เออไอ้นั่นไวเกิน
อันนั้นไวเกินอันนี้หน่วงเกิน ต้องลองสับกันดูสลับกันดู ก็จะควันควันไม่เยอะแต่เสียงอืม
ควันไม่เยอะคันนี้ควันไม่เยอะคันนี้คันนี้จูนไปรอบเดียวนะ
เชื่อนะว่าร้อยหกสิบเชื่อเชื่ออยู่
ไม่ได้จูนเก็บเลย
แต่ต้องใช้ระยะทางหน่อย
อยากอื
เมื่อม้วนเดียวแล้วครับ
ม อยากลองวะล่ะ
เออ
นี่อยากนั่งแล้วเจอเจ้าของบ้านอย่างงี้ด้วยเดี๋ยวได้เสีย
ไม่เอาไม่เอา
เดี๋ยวได้เสีย
หลาบแล้ว
อ่า อ่าขับรถพอๆกับผมเลย
หลาบแล้ว โอ้
รู้เหลี่ยมรู้ลาย
หลาบหลาบหลาบเลย
อยากลองวะล่ะ
ไม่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 
นี่ได้คลิปเลยนะ
มันเป็นต้องมันเป็นตอนคืนด้วยเดี๋ยวเอาตอนสว่างดีกว่า
กลางคืนนี่แหละดีไม่มีรถ
ไม่เอาไม่เอาไม่ตก
ไม่เอาอีก
ไม่ไม่ตกล่องเสียเอ็มอีกแล้วไม่เอาแล้ว
ไม่ตก
ไม่เอาแล้วที่ที่ขับให้เรานั่งอ่ะบอกสบายแต่ที่นั่งกับเราปกปวดหัว
ใช่
เออ
มันเวียนหัวผมไม่ค่อยจะนั่งรถแบบ
นั่งก็หนูนะเบาเบาเบา
เออเออ
เบา เวลาตัวเองเนี่ยโอ้โหสาดของน้องนี่เบาโค้งโค้ง
สุดยอดสุดยอดจริงๆรถค่ายนี้ เออ ไม่น่าเชื่อนะครับเห็นหลังเดิมๆอย่างนี้อย่านะครับดูป้ายทะเบียนเอาไว้ก่อน อย่าดันนะครับผมถ้ามาราชบุรี เนี่ย
ฟังเสียงขนุนอย่างสิบล้อ
ฮะ
สิบล้อฟังเสียงอย่าง
ก็เจเอ็มก็โยกสตาร์ทให้ฟังแล้วไม่ใช่เหรอ
ข้างไหนวะ
คันสีน้ำเงินอ่ะ
คันน้ำเงินนะ
อ่า
ผมสตาร์ทให้ฟังเลยใช่ปะ
เสียงเทอร์โบหวานดี ได้ยินละ แล้วฟังอีกนะฟังอีกเออ
ได้วิ่งไว้กระต่ายพุ่งเลยขนุน
เออลองลองดูลองดูฟังฟังคันนั้นดู อ่ะมาทางนี้ มันจอดชิดมันไม่มีที่จอดครับมันตันไปหมดแล้ว ที่จอดมัน ท่อออกฝั่งไหนอ่ะฝั่งนี้อ่ะ
อ๋อฝั่งนู้น
ฝั่งนู้นได้ดูฝั่งนี้ เทอร์โบอยู่ฝั่งนี้ด้วย เอามาฟังเสียงคันนี้กัน โอ้โห เดี๋ยว
เสียงใต้ดี
เออเสียงหวานเทอร์โบหวานมาก อันนี้ก็เครื่องร้อยเจ็ดห้าจะเป็นปั๊มสาย ปั๊มสายครับ กำลังเช็คดูนะครับ โอ้เสียงเทอร์โบไหม ติ๊ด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 แต่ โฮเซตนะครับเทอร์โบ สุดจัดเหมือนกัน ดับเลยดับเลย
แป๊บมันชุบมาไง
อ๋อแป๊บมันชุบ
แป๊บมันชุบมามันก็ต้องมีแบบมีบ้างแต่ก็ต้องไล่ขั้นอีกที
แหวนแหวน
แล้วมันฉีดด้วย
แหวนแหวนไหลกลับซ้ายกลับ
ประมาณนั้น
สวยมากครับแต่ละคัน เสียงดีด้วยนะแล้วก็วิ่งดีด้วยคัน
คันนี้วิ่งดีคันนี้วิ่งดีหกหกบีจี
คันนี้ อ่า
ปั๊มปั๊มไม่ได้ทำอะไรเยอะด้วยคันนี้แค่เปิดตู้อย่างเดียว
เปิดตูด
ทำรอบอย่างเดียวเองนะ
เพิ่มน้ำมันไหม
นิดหน่อย เพิ่มเท่าที่มันลูกปั๊มมันจะสร้างน้ำมันได้อะมันมีแค่ได้แค่สิบซีซีเอง
เปิด อ่า อืมอืม
ปั๊มรุ่นนี้แต่เจ้าของเขาพี่พี่ต้นเขาแค่นี้ไงแค่ใช้งาน
ก็รถจะทำขายไหมอ่ะ
แกทำค่ายด้วยคันนี้ถ้าถ้าจะมีคนซื้อแกก็ค่ายนะ
อืม บรรทุกสองร้อยได้ด้วยนะ คันเนี้ย
ใช่ครับผมเฮ้ยสเกลรถอะไรมาวะ
ทุกสองร้อยได้ด้วยครับคันนี้เดี๋ยวจะถามดูว่าเท่าไหร่
รถสเกลอ่ะ รถสเกลอ่ะ
โอ้ยเราอุตส่าห์รอรีไอรอรีวิว เสียเกล ที่เราไปกินข้าวกันตอนกลางวันอ่ะ นี่ครับรถเสียเกล บี เอ็ม ดับเบิลยู สุดยอดไปเลย นี่เหรอคันนี้เหรอที่พากันได้นั่งคันนี้แล้วก็ไปซื้อรถ
ใช่เลย
เออไปซื้อคันป้ายแดงคันนั้น
คันนี้เลย
สามล้านเท่าไหร่นะ
ฮะ
เท่าไหร่ราคา สามล้านห้า สามล้านห้า
พากันลอง
ความฝันผมเลยครับนี่ บี เอ็ม ดับเบิลยู เดี๋ยวได้ขับป้ายแดงกับเขาไม่ชาตินี้
โอ้ยอย่างพี่ท็อปซื้อเมื่อไหร่ก็ซื้อได้อยู่ที่จะซื้อหรือเปล่า
<laughs> ยังยังยังเอาเอาตังค์ไปหมุนก่อน ไม่เอารถมา
ไม่แค่นี้ไม่มีที่จอดแล้วครับพี่
โอ้ยเราอุตส่าห์เห็นวิ่งสวนเข้าไปจะได้รีวิวรถหล่อซะหน่อย เดี๋ยววันที่เขามาค่อยเอามาจอดแจมๆกับเขา
ครับ
อืม
แล้วพี่กลับเมื่อไหร่ครับ
พรุ่งนี้น่าจะมาอีก
พรุ่งนี้มาอีกเพราะว่าพรุ่งนี้บอมโอจีมา
อ๋อพรุ่งนี้มาอีก ถ้ามาก็ไปกินที่ร้านอีกได้ครับ
<laughs> โฆษณาร้านจังเลยเป็นไง
ไปได้เลยครับ
อร่อยจริงเลยกับข้าวเดี๋ยวลงคลิป
อยากมีเจ้ามือสักต้องสามพันนะ
ได้อีกแหละก็เหมือนเดิมก็ได้อีกแหละก็ขอให้ไปเถอะ
นี่ก็ยกทีมงานไปกินข้าวเที่ยงบ้านเสี่ยเกียวดิ
ต่อเละ
เละ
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 ไปวันไหนอ่ะไม่บอกร้านปิดร้าน
<laughs> ปิดร้านรอ ไม่ใช่เปิดนะปิดรอ
ปิดรอเลยครับ
รอเลย
เจอกันคลิปหน้าครับผม
อยากใจ เดี๋ยวทางนี้